ในเรื่องสุดท้ายของเบรกนี้เป็นเรื่องของการถ่ายท่ายากไม่ธรรมดาเลย เรื่องนี้ไปดูเรื่องแมวแมวที่ไม่แมวเลยเป็นยังไงไปดู
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณสาหงจริง จังหวัดกรุงเทพค่ะ น้องแมวของหนู
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง โอ้โห แมวตัวนี้ครับ แกทำท่าเก๋าเตรียมเหมือนกับจะดวลปืนน่ะ ดูเท่จังเลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ก็นี่ไงท่าเก๋าเหมือนเตรียมจะไปไฟกับใครเลยนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมไฟเอาแล้วมันทำอะไรอ่ะ มันเอ๊ะอยู่ ฮะ แมวอะไรจะยืนเอ๊ะได้แบบคน ได้จริงๆ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ดูสิครับท่าหลังพิงฝาหน้าเบ่งอื้อแล้วก็อื้อค่อยๆไหลออกมา โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แต่ท่าอื้อของแกนี่มันน่ารักจริงๆ
น้องแมวของฉันน่ารัก น้องแมวของฉันน่ากอด ฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วเขาก็ปวดอื้อเขาเลยไปเข้ากระบะทรายแล้วเขาก็ยืนสองขาแล้วเขาก็เบ่งอื้อออกมาค่ะ เป็นท่าที่แปลกประหลาดมากๆเลยค่ะ น้องแมวตัวอื่นเขาไม่ทำกันขอบคุณค่ะ
เห็นท่าถ่ายทุกข์ที่แปลกแต่น่ารักดีจริงๆนะ
ขอขอบคุณเด็กหญิงอัญชสาห่วงจริง กรุงเทพมหานคร เรื่องแมวยืนถ่ายอุจจาระ